วิธีการหากลางเสานะครับ เพื่อขุดหลุมเสาโรงจอดรถนะครับนี่ ต้องให้ลูกดิ่ง อยู่ตรงกลางกากบาทนะครับแล้วก็หาอะไรมาปักไว้นะครับเอาลวดเชื่อมมาปักไว้ก็ได้นะครับ ได้จุดแล้วเนาะ โอเคปักเลยครับ นะครับลวดเชื่อมตอกกลางเสาไว้นะครับ เพื่อที่เราจะขุดรอบ ข้างละเท่าไหร่แล้วแต่เราจะขุดหลุมนะครับหลุมเล็กหลุมใหญ่นะครับโอเค ครับก่อนที่จะดิ่งหา กลางหลุมเสานะครับ ต้องขึงเอ็นนะครับ ตามแนว กลางต้นเสาก่อนนะครับ อันนี้เป็นเสาหน้า4 นิ้วนะครับ ฉากนะครับขีดไว้นะครับที่กลางเสานะครับ ขอบเสาขอบนอกด้านหน้านะครับ แล้วก็ขอบด้านในนะครับ ทำเหมือนกันทุก มุมนะครับ นี่ก็ด้านหนึ่งนะครับ แนว กลางเสานะครับนี่อันนี้ขอบนอกนะครับอันนี้ตรงกลางนะครับ ฝั่งโน้นด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ มันก็จะได้ เส้นตัดเป็นกึ่งกลางหลุมแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ